สวัสดีครับเพื่อน GUN Channel นะครับสำหรับวันนี้ ยังไม่จบกับสปริง recoil ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ก่อนอื่นปืนผมปลอดภัยนะครับไม่มีแมกกาซีน เคลียร์กระสุนในรังเพลิงมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนๆที่มีการรีวิว guiderod ของ Rock Your Glock ที่มาพร้อมกับสปริงที่ปรับค่าน้ำหนักได้ครับ ก็เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ guiderod ตัวนี้เป็นของ Rock Your Glock ซึ่งเขาเนี่ยจะสามารถปรับค่าน้ำหนักได้ตั้งแต่ 13 ถึง 18 ปอนด์ปรากฏว่าพอผมใช้สปริงของเขาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสปริงมันเบาลง แล้วในบางจังหวะครับที่เราปล่อยสไลด์เบาๆเนี่ย สไลด์มันปิดไม่สนิท แบบไหนเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ คือมันไม่ใช่ทุกครั้งนะครับมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้งานแต่มันเป็นแค่ ความไม่สบายใจเฉยๆคือบางจังหวะที่เราดึงสไลด์ใช่ไหมครับแล้วเราค่อยๆปล่อยสไลด์กลับเนี่ย มันอาจจะมีบางจังหวะที่สไลด์มันปิดไม่สนิทได้ ประมาณนี้ครับ สไลด์มันปิดไม่สนิท ก็เลยได้ทำคลิปมารีวิวลงใน YouTube ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่า คุณโมก็ได้มาคอมเมนต์แล้วก็พี่ๆท่านอื่นก็ได้มาคอมเมนต์แนะนำนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนสปริง recoil เนี่ยเบาลง เราควรเปลี่ยนสปริงเข็มแทงชนวนให้ เบาลงด้วยให้น้ำหนักเขาสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งวันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์คุณโมกรุณาส่งสปริงเข็มแทงชนวน 4.5 ปอนด์มาให้ใช้นะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพร้อมกับ ส่งน้ำมันล้างปืน CLP ครับที่เป็นทั้งตัว Clean Lubricant แล้วก็ Protect มาให้ใช้ด้วย อันนี้ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับคุณโมกรุณามาคอมเมนต์ให้คำแนะนำและยังส่งสปริงเข็มแทงชนวนมาให้ใช้อีกนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองพยายามศึกษาหาข้อมูลความรู้อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็เลยเข้าใจว่า พอเวลาสไลด์มันวิ่งกลับใช่ไหมครับสไลด์วิ่งกลับตัว sear เนี่ยเขาก็จะไปดันกับ เข็มแทงชนวนตรงนี้ เพื่อให้เข็มเนี่ยเขาง้างมาในจังหวะครึ่งหนึ่งเหมือนเป็นระบบทั่วๆไปของ Striker Fire ระบบเข็มพุ่งทั่วๆไปแต่ถ้าสปริงเข็มสปริง recoil ตรงเนี้ยมันเบาลงแต่แรงต้านของสปริงเข็มมันเท่าเดิมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บางจังหวะสไลด์วิ่งกลับไปไม่สนิทได้ คุณโมก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนสปริงเข็มแทงชนวนให้เบาลงตามด้วยน้ำหนักจะได้สัมพันธ์กันก็เดี๋ยวเรา มาลองดูกันนะครับว่าเวลาเปลี่ยนสปริงเข็มแทงชนวนแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ถอด guiderod ออกมาก่อนนะครับ พี่ๆที่เปลี่ยนสปริงเข็มเนี่ยต้องระวังนะครับ ระวังคือระวังครับ ตรงนี้มันเด้งหาย วันนี้ของผมเด้งหายไปรอบนึงกว่าจะหาเจอเกือบร้องไห้ อันนี้เป็นสปริงเข็มเดิมโรงงานนะครับ อันด้านขวาเนี่ยเป็นสปริงเข็ม 4.5 ปอนด์ แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นสปริงเข็ม 4.5 ปอนด์กันนะครับ พอสปริงเข็มมันเบาฟิลไกมันก็น่าจะเบาลงด้วย ที่ผมมองไม่ค่อยเห็น ครับ มันจะเด้งหายจังหวะนี้แหละครับ โอเค เรียบร้อยครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าพี่ๆเจ้าหน้าที่คนไหนที่ต้องใช้ปืนปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ผมคิดว่าก็ไม่ควรมาเปลี่ยนสปริงเข็มให้มันเบาลงนะครับ ถ้าต้องการความหนักแน่นของการสับหนักสับแรงความชัวร์ในการลั่นของกระสุนทุกนัด อันนี้ก็เอาไว้เป็นปืนยิงเป้าเฝ้าบ้านขำๆครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนเป็นสปริงเข็ม 4.5 ปอนด์แล้ว ผมก็รู้สึกว่า สไลด์มันวิ่งกลับได้ดีขึ้น แรงต้านของเข็มแทงชนวนน่าจะ ลดลง แล้วก็น่าจะสัมพันธ์กับการทำงานของสปริง recoil ที่เบาลง ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็นำมาแบ่งปันเป็น ความรู้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านอื่นอยากจะเปลี่ยนสปริง recoil จะได้เปลี่ยนสปริงเข็มแทงชนวนลดน้ำหนักลงด้วย น้ำหนักเขาจะได้สัมพันธ์กันนะครับสำหรับพี่ๆที่กังวลว่าถ้าเราใช้สปริงเข็มที่เบาลงแต่น้ำหนักของเข็มเนี่ยมันเท่าเดิมมันจะส่งผลต่อ การลั่นของกระสุนไหมจะสับแตกทุกนัดไหม อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเข้าสนามนะครับ เดี๋ยววันหลังไปลองเข้าสนามแล้วถ่ายคลิปมาแล้วจะนำคำตอบมาฝากกันนะครับ <coughs> ก็สำหรับพี่ๆที่สนใจของเล่นอุปกรณ์แต่งปืน ดอท อุปกรณ์ล้างปืน บ่อแม็กลองดูร้านคุณโมได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ ซึ่งตัวเนี้ยบ่อแม็กเลปทีเลียนี่ผมก็ซื้อมาใช้เองนะครับ ก็มีโอกาสได้อุดหนุนคุณโม พี่ๆคนไหนสนใจก็ลองดูนะครับ ก็สำหรับ EP ถัดไปครับ เดี๋ยวผมมาลองชั่งน้ำหนักไกให้ดูดีกว่าว่า ถ้าเราเปลี่ยน แต่ละชิ้นเนี่ยน้ำหนักไกจะเป็นเท่าไหร่เดินราบเรียบมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน ก็เดี๋ยวรอชม EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็จะคงจะลองใช้เป็นสปริงเข็มแทงชนวน 4.5 ปอนด์อันนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ